ครับของร้าน K&K นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับร้อนไหมครับร้อนกันไหมฮะ ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะเหงื่อเต็มเลย ขอบคุณครับที่พี่เสื้อสีส้มนี่คือเป็นพนักงานของที่นี่ใช่ไหมครับอ๋อ ครับผมเป็นไงบ้างฮะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับผม ที่จบไปนะครับชื่อเพลง ความใจกลางความรู้สึกดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ก็ เป็น ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้มาร้องเพลงที่นี่นะครับเป็นครั้งแรกนะฮะดีใจมากที่ได้มาเจอพี่ๆพี่น้องๆทุกคนในนี้นะครับ ตื่นเต้นมาก อ่ะ วันนี้ใครช้อปปิ้งหรือยังฮะดีจอยฮะใครซื้อกันหรือยังครับ ได้ฟรีแล้วเหรอครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ดีจอยนะฮะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ บำรุงสุขภาพผมดีมากๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ P&G ทำให้ P&G ทำมาเพื่อ เส้นผมโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ดีจอยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับเพราะว่าใช้มาตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์เลยนะครับดีมากเลยครับ อ่ะ